ครับขั้นตอนต่อไปเราก็มาไล่ตรวจเช็คนะครับ อุปกรณ์ตัวไหนที่มันช็อตนะครับ ทำให้ฟิวส์ขาดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับมีตัวใดตัวหนึ่งครับที่มันช็อตนะครับ ฟิวส์ก็จะขาดนะครับ ฟิวส์ก็จะขาดนะครับเป็นการ safety ให้วงจรนะครับ <coughs> ให้วงจรไม่ได้รับความเสียหายนะครับครับผม มาครับเรามาตรวจเช็คกันครับผม ฟิวส์ถึงขาดนะครับให้นะครับ ลอยนะครับ ผมจะตรวจเช็คไดโอดตัวนี้นะครับไดโอด4ตัวนี้นะครับนี่ผมได้ทำการลอยเรียบร้อยนะฮะ ลอยเรียบร้อยแล้วนะครับ4ตัวนะครับ ครับ ก็ใช้นะครับมัลติมิเตอร์นะครับแบบเข็มนะครับวัดนะครับ ก็ นี่ครับ ให้ตั้ง R คูณ1นะครับ 0 โอห์มดูก่อนนะครับโอเคนะครับ นี้เรามาวัดตัวแรกกันนะครับ อธิบายก่อนนะครับ ไดโอดนะครับ ถ้าสภาพดีนะครับวัดต้องขึ้น1ครั้งไม่ขึ้น1ครั้งนะครับถ้าขึ้นทั้ง2ครั้งแสดงว่าช็อตนะครับมาเลยนะครับเริ่มต้นกันเลยครับ ตัวที่1นะครับ ขึ้นไหมครับเข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับขึ้นสุดสเกลเลยนะครับ สลับสายนะครับ สลับสายวัด ขึ้นสุดสเกลนะครับแสดงว่าตัวนี้ช็อตเรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่1นะครับตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็ทำเหมือนเดิมครับเหมือนกันกับตัวแรกนะครับขึ้นนะครับ ขึ้น1ครั้งนะครับ ตัวที่2ขึ้น1ครั้งไม่ขึ้น1ครั้งครับดีนะครับผม ตัวที่3นะครับ ขึ้น1ครั้งสลับสาย ขึ้นทั้ง2ครั้งช็อตนะครับตัวที่4นะครับ ขึ้น1ครั้งนะครับ ขึ้น2ครั้งนะครับ แสดงว่าไดโอด4ตัวเนี่ยครับ ได้รับความเสียหายไปทั้งหมด3ตัวนะครับอีกตัวหนึ่ง ยังใช้งานได้นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนทิ้งทั้งหมดเลยนะครับเรามาเช็คดูนะครับ เฟสตัวนี้นะครับ เฟสตัวนี้นะครับเฟสตัวเล็กๆนะครับตัวเป็นจ่ายไฟนะครับ มีอยู่3ขานะครับ วัดนะครับ ไม่ขึ้นสลับสาย <coughs> ไม่ขึ้นนะครับ สีดำแตะกลางนะครับไม่ขึ้น ขึ้นนะครับตัวนี้ไม่เสียนะครับตัวนี้ไม่เสียไม่ช็อตนะครับ ตัวนี้ไม่เสียได้ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ เรามาดู ออปโต้โคมไฟนะครับ ขาเข้านะครับขาเข้านะครับ ขาเข้าเนี่ย ต้องวัด ไม่ขึ้นนะฮะ อันนี้ขึ้นนะครับ1ครั้ง ขึ้น2ครั้งนะครับ ส่วนฝั่งขาออกนะครับ ต้องขึ้น1ครั้งไม่ขึ้น1ครั้งนะครับ ตัวนี้ดีนะครับเดี๋ยวลองถอดออกมาวัดดูนะครับ ว่าออปโต้ตัวนี้ มีปัญหาไปกับไดโอดหรือเปล่านะครับ ผมจะทำเป็น A EP 1 EP 2 นะครับเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างจะยาวนะครับ ลองถอดดูนะครับเนาะครับ ถอดแล้วออกมาวัดดูนะครับอุปกรณ์ ตัวไหนนะที่เราเช็คแล้วเหมือนจะมีปัญหาก็ ให้ถอดออกมาเช็คดูเลยนะครับ เพื่อความ แม่นยำนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์บางตัวมันอยู่ในวงจรนะครับอยู่ในวงจรมันก็ จะขึ้นค่าโอห์มนะครับขึ้นค่าโอห์ม เราจะไม่รู้นะครับ จะต้อง ใช้เมจิกแต้มไปก่อนนะครับเดี๋ยว กันลืมนะครับ แต้มไปก่อน นะครับ ในขาออกในขาเข้านะครับเพราะว่ามันไม่มีสัญลักษณ์ครับวงจรนี้ ไม่มีสัญลักษณ์บอกนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ ลองวัดดูนะ วัดดูนะครับ โอ้แป๊บเดียว5 นาทีแล้วเห็นไหมผมว่าแล้วคลิปเรียกมันยาว คลิปมันยาวนะครับ ตัวนี้ดีนะครับตัวนี้ดี ออปโต้ดีนะออปโต้ ฝั่งขาเข้าฝั่งขาออกนะครับ โอเคตัวนี้ไม่เสียนะครับตัวนี้ เหมือนผมว่านะครับ เหมือนผมว่าออปโต้โคมไฟไม่เสียโชคดีไปนะครับผมโชคดีไปนะครับ จะได้ลด ค่าใช้จ่ายลงมานะครับ จะลองปัดกีนะครับ ครับปัดกีเข้าไปเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ไม่เสียนะฮะ โอเคนะครับ เวลาปัดกลีก็อย่าให้ตะกั่วแตะกันนะครับ เดี๋ยวงานจะเพิ่มขึ้นนะฮะงานจะเพิ่มขึ้น ไม่รู้ทีวีเครื่องนี้วันนี้จะได้ดูไหมลองดูครับเนาะ เดี๋ยวมาไล่เปลี่ยนไดโอดนะครับเปลี่ยนไดโอด เดี๋ยวผมจะ นี่ครับผมก็ได้เตรียม อุปกรณ์ตัวใหม่มานะครับ4ตัวเปลี่ยนแทนตัวเดิมนะครับ เรามาวัดกันว่า อุปกรณ์ที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยใช่ว่าจะไม่เสียนะครับ นี่ครับ ขึ้น1ครั้ง ไม่ขึ้น1ครั้งนะครับดีนะครับ เช็คไดโอดนะครับ ขึ้น1ครั้งไม่ขึ้น1ครั้ง ขึ้น1ครั้งไม่ขึ้น1ครั้งนะครับ เห็นไหม โอเคไดโอดตัวนี้ดีทั้ง4ตัวเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น ภาคจ่ายไฟทีวีขนาด14นิ้ว14นิ้วครับ14นิ้วไอ้17นิ้วครับ17นิ้วน่าจะ17มั้งลืมไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วครับลืม ก็ได้เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยน นี่ครับ เนี่ย ตัวที่เสียหายนะครับ มีฟิวส์ ไดโอด4ตัวนะครับ เปลี่ยนทิ้งเลยนะฮะแล้วก็ C 1ตัวนะครับตัวเก็บประจุนะครับตัวเก็บประจุ1ตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ได้รับความเสียหายมานะครับเป็น ช็อตมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็ เวลาเปลี่ยนก็ ไดโอดนี่นะฮะ ไดโอดนี่เวลา ซื้อมาเปลี่ยนนะ ต้องเอา เบอร์เดิมนะครับ แล้วก็ขนาดเท่าเดิมก็ อันนี้ก็2แอมป์นะครับ2แอมป์ รู้สึกว่าจะพันโวลต์หรือเปล่าครับตัวเนี้ยทนแรงดันได้1,000 โวลต์นะครับ ไดโอด เบอร์207นะครับ207นะครับส่วนฟิวส์นี่ก็ใช้วิธีดัดแปลงเอานะครับใช้วิธีดัดแปลงนะผมก็ใช้นะครับใช้วิธีดัดแปลงใส่เข้าไปนะครับเพราะว่าฟิวส์ตัวเล็กแบบนี้ไม่มีขายแล้วครับเอาขนาด1แอมป์ก็ได้นะครับใส่เข้าไปนะครับให้มันทนกระแสได้1แอมป์นะครับ ผมเดี๋ยวก็ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการทดลองว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ มันใช้ได้ไหมนะฮะ ก็ ติดตามนะครับ นี่นะครับ แผงขนาดแผงแค่นี้นะครับแต่ประสิทธิภาพในการทำงานสุดยอดนะครับเนี่ย ง่ายๆครับ ฟิวส์ขาดครับไม่ต้องหาอะไรครับ ให้เช็คดูไดโอด เฟสนะครับ เป็นพวก C พวกนี้ครับมีโอกาสช็อตนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองดูกับ ตัวทีวีเลยนะครับเนาะครับ นี่ก็กองไว้ตรงนี้ก่อน ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้นะฮะ เสียหายนะฮะ ต้องเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง งานมีง่ายมียากครับงานซ่อม ทุกอย่างครับงานซ่อมมีง่ายมียาก เจอง่ายก็ง่ายไปนะครับเจอยากก็ยากไปนะครับ แต่ถ้าเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ว่าไฟไม่เข้านะฮะ จะซ่อมง่ายกว่าอาการอื่นนะครับอาการอื่นก็ เวลาไฟเข้าแล้วอาการอื่นแทรกซ้อนมาก็ จะค่อนข้างซ่อมแซมหาตัวเสียยากนะฮะครับผม ติดตามนะครับติดตามเดี๋ยวลองดูนะครับลองดูก่อนนะครับ